ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นในเรื่องของปัญหาแคดเมียมนะครับซึ่งติดไปกับผลผลิตทุเรียนที่ส่งออกไปประเทศจีนนะครับสำหรับแคดเมียมนี่นะครับก็เป็นธาตุโลหะมีการปนเปื้อนติดไปเนี่ยจะมีแหล่งที่มาได้อย่างไรนะครับซึ่งในการผลิตแร่ต่างๆก็จะพบว่ามีแร่ธาตุอยู่หลายอย่างซึ่งแคดเมียมก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นบริเวณที่มีการทำเหมืองแร่อาจจะเจอในดินในน้ำปนเปื้อนมายกตัวอย่างที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็เคยมีประเด็นเรื่องของการผลิตแร่สังกะสีหลังจากนั้นก็มีการปนเปื้อนของตัวแคดเมียมรั่วไหลไปตามแหล่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในดินและในน้ำแล้วก็ไปตกค้างในพืชผักที่ชาวบ้านบริโภคทำให้เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพนอกจากนี้แล้วในการผลิตปุ๋ยบางชนิดก็อาจจะมีโอกาสปนเปื้อนของแคดเมียมมาด้วยอย่างเช่นปุ๋ยที่เป็นฟอสเฟตการผลิตปุ๋ยฟอสเฟตก็จะมีความไม่บริสุทธิ์ของตัวโลหะติดตามมาก็คือตัวแคดเมียมซึ่งในมาตรฐานของในต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่น อี ยู เนี่ยอาจจะกำหนดไว้ว่าปุ๋ยฟอสเฟตน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยอาจจะมีได้ไม่เกินหกสิบมิลลิกรัมซึ่งตอนนี้ อี ยู ก็จะมีการปรับให้ลดลงไปเรื่อยๆอาจจะเหลือแค่ยี่สิบมิลลิกรัมต่อปุ๋ยฟอสเฟตหนึ่งกิโลกรัมนอกจากพบในปุ๋ยฟอสเฟตแล้วเนี่ยอาจจะเจอในขั้นตอนการผลิตทองแดงหรือ copper นะครับซึ่งบ้านเราก็จะมีการนำมาใช้นะไม่ว่าจะเป็นในปุ๋ยจุลธาตุทางใบหรือว่าเอามาใช้ในการกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียก็มีโอกาสเช่นเดียวกันแต่ว่าในขั้นตอนการผลิตก็จะมีการพยายามเอาแคดเมียมเนี่ยให้ปนเปื้อนได้น้อยที่สุดแทบจะไม่พบเลยเพราะฉะนั้นการที่แคดเมียมเนี่ยไปตกค้างในทุเรียนนะครับเช่นเดียวกันจะต้องมีในพื้นที่นั้นน่ะมีการตกค้างของแคดเมียมอยู่เป็นปริมาณมากในทุเรียนเนี่ยกำหนดไว้ว่าไม่ให้มีแคดเมียมตกค้างเกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อผลผลิตทุเรียนหนึ่งกิโลกรัมถ้าเกินจะถูกปฏิเสธจากคู่ค้าเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขหรือป้องกันก็จะมีหลายภาคส่วนที่จะต้องให้ความร่วมมือกันก็คือในภาคเกษตรกรก็อาจจะต้องเลือกใช้ปัจจัยการผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือสารเคมีที่มีโอกาสปนเปื้อนเนี่ยก็ให้เลือกสารหรือปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียนแล้วอย่างถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรแทบจะไม่มีโอกาสที่จะปนเปื้อนเลยนะครับกรณีที่เราไปซื้อสารที่ไม่มีทะเบียนปุ๋ยที่ไม่มีทะเบียนหรือยาหลังร้านเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเจอแคดเมียมปนเปื้อนมาได้นะครับในกรณีของภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของตัวเองกรณีอย่าง copper หรือปุ๋ยที่มีฟอสเฟตเนี่ยได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่อาจจะมีการตรวจวิเคราะห์นะครับส่วนภาคราชการเนี่ยอาจจะมีการสุ่มตรวจแหล่งน้ำแหล่งดินในการผลิตทุเรียนในแต่ละพื้นที่ว่ามีปริมาณของตัวแคดเมียมเกินค่าที่กำหนดหรือไม่กรณีที่พบอย่างในดินเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีในการที่จะลดปริมาณแคดเมียมซึ่งก็จะมีหลายๆวิธีอย่างเช่นการใช้ สิ่งมีชีวิตเข้าไปช่วย อย่างเช่น ต้นหญ้าเนี่ยที่เราพบได้ในสวนทุเรียนทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ดูดซับตัวแคดเมียมเข้ามา หลังจากนั้นก็เอาหญ้าไปกำจัดทำลาย นี่ก็จะช่วยลดแคดเมียมในดินได้ หรือการใช้ผงถ่านหรือใช้ไบโอชา ก็จะสามารถไปดูดซับตัวแคดเมียมไว้ในดินก็คือจับยึดไว้เลย ไม่ให้มีการเคลื่อนที่เข้าไปสู่รากพืชได้ หรือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การใช้ฮิวมิกฟูวิกที่ได้จากเศษซากสัตว์และพืชที่ตายแล้วเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็จะไปดูดซับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะใช้สารเคมีบางอย่างเข้าไปช่วยทำให้ประจุของตัวแคดเมียมเนี่ยไม่เคลื่อนที่อย่างเช่นการใช้ปุ๋ยที่มีเกลือคลอไรด์หรือว่าเกลือซัลเฟตนะครับประจุลบของคลอไรด์แล้วก็ซัลเฟตก็จะไปจับกับตัวแคดเมียมซึ่งเป็นประจุบวกทำให้อยู่ในสภาพที่ไม่เคลื่อนที่ อันนี้ก็จะเป็นการลดปริมาณของตัวแคดเมียมไม่ให้มีการปนเปื้อนในผลผลิตได้นะครับ